เราสามารถเอา serial เครื่องนี่ไปเช็ค ตามผู้แทนจำหน่ายว่ามันเป็นเครื่องแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ได้ด้วย เพราะว่าถ้ายิ่ง serial กับ IMEI ถ้าเขามีกล่องด้วยแล้วมันตรงกันอันนั้นโอเคเลย ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
การเลือกซื้อมือถือนะครับ
ครับ
เบื้องต้นถ้าคุณซื้อแบบ ส่งของกันไม่ได้นัดเจอกัน อันนี้ก็ต้องยอมรับสภาพครับ ก็ดูได้แค่ตามรูปถ้าไปซื้อมือถือแล้วนัดเจอกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือคุณต้องเตรียมซิมเตรียมอะไรใส่ไปแล้วก็ลองโทรดูเบื้องต้นนะครับลองโทรดู
อ๋อ
ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
อืม
การถ่ายรูปนะครับ คุณก็ test โฟกัสเหมือนแบบแตะตรงนี้แตะใกล้แตะไกลครับว่าการโฟกัสยังใช้ได้ปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เบื้องต้นนะครับถ้าอย่างนี้ไวก็แสดงว่ากล้องยังปกติดี
test กล้องก่อน
test กล้องหน้ากล้องหลังอะไรพวกนี้เป็นพื้นฐานครับ แล้วก็
ฝุ่น
การโทรอะไรเงี้ยลองโทรดูแล้วก็ลองฟังดูกดเบอร์มั่วๆก็ได้มันก็จะเป็นโอเปอเรเตอร์ตอบกลับว่าเลขหมายนี้ไม่มีบริการนะเพื่อฟังเสียงว่าโทรออกได้อะไรเงี้ยมีเสียงดังชัดเจนนะครับ
โอเค
แล้วนอกจากนั้น พอเรา test เบื้องต้นแล้ว ทีนี้เราก็จะเข้าไปดู serial เครื่องอย่างเงี้ยเราสามารถเอา serial เครื่องนี่ไปเช็ค ตามผู้แทนจำหน่ายว่ามันเป็นเครื่องแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ได้ด้วย เพราะว่าถ้ายิ่ง serial กับ IMEI ถ้าเขามีกล่องด้วยแล้วมันตรงกันอันนั้นโอเคเลย ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ คือเช็คประกันนะครับโทรศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ มันจะมีรหัสโค้ดลับเพื่อเข้าไป test มือถือของแต่ละรุ่นไอ้ข้อมูลพวกนี้หาได้ใน Google ครับง่ายๆครับพิมพ์รหัสลับสำหรับ test มือถือนะครับ อย่างของผมนี่ก็จะเป็น .1345 แล้วกดบวกแล้วกดเท่ากับนะครับ
โอเคหนึ่ง
1 2 3 4 5 บวก แล้วก็เท่ากับ จะมี test ทุกอย่างเลยเซ็นเซอร์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน
อย่างตัวอย่างนะครับ มันจะ auto เลยแบบโดยที่มันก็จะออกเป็นผล summary ให้เราว่าเอ้ยมันมีอุปกรณ์ตัวไหนแบบบกพร่องหรือเปล่า เซ็นเซอร์ตัวไหนที่ยังใช้ไม่ได้หรือว่าผิดปกติ
อ๋อ
มันก็จะโชว์ให้เราดูอย่างง่าย ถ้าเป็นแอปที่สาธิตอยู่ก็จะเป็น Phone Doctor Plus ครับ ก็อยู่ตาม Store ของ Apple เงี้ยสามารถใช้ได้ใช่ครับ
ฟรีด้วย คุณรู้หรือเปล่าว่ามีแบบนี้ นี่
อืม มีวิธีเช็คหรือสังเกตหน้าจอแท้หรือปลอมไหม
หน้าแต่แท้หรือหน้าปลอม
ยกตัวอย่างเป็น Apple นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นอะไหล่หรือ part ที่มีการสับเปลี่ยนมาครับ ก็จะมี ให้เช็คได้ใน Setting ครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูว่าจะอยู่หน้าไหนนี่ครับ หน้าเกี่ยวกับครับ ไอ้ตรงความคุ้มครองประกันนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเครื่องมีผ่านการซ่อมหรือผ่านการเปลี่ยนอะไหล่ part มาครับ มันก็จะขึ้นแจ้งว่ารายการ part มีเปลี่ยน part อะไรมาบ้าง ถ้าไม่เคยเครื่องไม่เคยแกะหรือไม่เคยไป service ที่ Apple ไอเมนูนี้ก็อาจจะยังไม่ขึ้นมา มันจะขึ้นมาต่อเมื่อแบบมีการอาจจะสับเปลี่ยนอะไหล่หรืออะไรเงี้ยครับเปลี่ยนแบตเตอรี่จากร้านข้างนอกมาเปลี่ยนแบตเสื่อมไปเปลี่ยนแบตตามร้านตู้เงี้ยครับ
เอาเหรอ ไม่มีไม่มี ไม่มีเลย
ที่ไม่ใช่แบตเตอรี่แท้จาก Apple เงี้ย มันก็จะขึ้นฟ้องว่าแบตเตอรี่ unknown ครับลักษณะ
โอ้มันฉลาด
เดี๋ยวผมหาตัวอย่าง
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม